อันนี้น้าก็บอกว่า
ก็ล็อก
ครับล็อกให้อยู่นะเรียมาดู
ถ้าหน้าฝนเนี่ย หน้าน้ำเนี่ย เขาจะเรียกเป็นอะไรดีอ่ะ
ครับสนุน
สนน
ครับซิมลอยไปแล้วมาสนุน
สนนเหรอเขาเรียก
เกาะสนุน
จะลอยไปลอยมา
ตัวนี้หน้าฝนก็โดนไข่เขาต้องตามก้อนเล็กมันลมมามันจะปลดลอยไปอะไรมาตาโดนตะข่ายเขาวางข่ายดักปลามันก็
อ๋อใช่โอ้โหมันแพใหญ่มันใหญ่ขนาดนี้มันก็ขาดหมดนะ
ครับ ขาดหมดครับ
ก็เลยต้องเอาไม้ไผ่ปักไว้อ๋อ
ต้องปัก ไม้ ไผ่ไม้ประดู่ที่ตัดมาไม้
อันนี้มันอาศัยอยู่บนกอพืชนะพี่มันไม่
อืม
ครับเดินได้เลย
ได้ขึ้นในเกาะมันเป็นแน่นๆอยู่อะ
เดินได้
อ๋อเดินได้ด้วย
ครับเดินได้เก็บผักได้หน้าแล้งเมษาก็เก็บผัก
เดินได้มันแน่น
อืมครับ
มันเกาะอยู่บน
ตรงนี้ก็จะเป็นดงหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่ใกล้ที่สุดนะก็อยู่ตรงสะพานเนี่ยตรงข้ามศาลาริมน้ำเลย
แล้งเมษาเดินได้
เพราะช่วงนี้ผมว่ามันน่าจะเละนะ
ครับมีน้ำอยู่
เละเละอย่าลงเนี่ยพี่เนี่ยตัวเนี้ยกระเป๋านี้กระเป๋านั้น
จากสะพานนะก็จะลงมาดูก็ได้นะ เป็น เละลุยน้ำหน่อยถ้าหน้าแล้งก็พอเดินได้ครับเดินได้อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นดงหม้อข้าวหม้อแกงลิง เอ๊ะ ดอกสดๆ หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะก็ จะออกมาจากใต้ใบ ปลายใบโทษที นะครับปลายใบก็จะมี เป็นสายออกมาแล้วก็จะเป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิง แปลกดี ดอกใหญ่ หม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่ก็เป็นพืชกินแมลงนะ เปิดฝาหม้อดู